รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ คุณสาหร่ายมิวสิกกรุ๊ป
ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร จุดพักระหว่างทางจอดรถแวะนอนอาบน้ำอาบท่า ดื่มกาแฟกินข้าวกินปลาขยับแข้งขาออกเอ็กเซอร์ไซส์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยกับน้องมนในรายการคุณสาหร่ายพาเพลินนะคะ เห็นบรรยากาศข้างหลังแบบนี้ เป็นสวนแบบนี้เราอยู่กันที่สวนละไมจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องมนก็พามาเพลินกันแบบจุใจในสวนผลไม้แห่งนี้นะคะ และนอกจากนี้วันนี้พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าได้รับเกียรติจากพี่กำนันไพโรจน์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ดูแลสวนแห่งนี้ จะมาให้เกียรติเรานะคะ เป็นแขกรับเชิญ พาเราเที่ยวสวนละไมค่ะ สวัสดีค่ะพี่กำนัน
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับผู้ชมครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะคะ ว่าสวนแห่งนี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาได้อย่างไรคะ
อ๋อพื้นที่ต่อบริเวณที่เห็นอยู่นี่ฮะทั้งหมดประมาณ500ไร่
500 ไร่
ครับก็แต่ก่อนเป็นปลูกมันสำปะหลังก็อ้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะสมัยก่อนนะฮะก็เดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็ปลูกยางพารากันเยอะแล้วก็เรามอืงศักยภาพพื้นที่
ค่ะ อ ม ค่ะ
ของบริเวณสวนเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
ค่ะ
จึงมีแนวคิดที่จะทำอะไรให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
อืม
ระยองก็ดังเรื่องทุเรียนเรื่องผลไม้นะฮะก็เลยมีความคิดว่าน่าจะเอาผลไม้เนี่ยเป็นตัวดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในสวนนะครับก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวผลไม้ครับ
ค่ะ อ๋อก็ ค่ะเรียกว่าพัฒนามาจากสวนแบบที่ปลูกพืชปลูกยางปลูกมันสำปะหลัง
ใช่ฮะใช่ฮะ
มาเป็นพื้นที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
ใช่ฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะ500 กว่าไร่ แต่ก่อนที่เราจะไปชมว่ามีผลไม้อะไรน่าสนใจบ้างนั้น เราไปฟังผลงานเพลงเพราะๆของแป้งสิริการกันก่อนดีกว่าค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่าแฟนส่วนตัวค่ะ
เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไวโพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของใหม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจแน่ชัวร์ เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งแน่นแต่ยังขาดแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือไม่เล่าต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไวโพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์ add มาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องรอแล้วแต่ให้สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนแค่หรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันของใหม่ไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนเพราะเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัว ใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ ใช้ทำแฟนส่วนตัว ไม่ใช่รวมกับใคร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร พี่จับไม่แดงมาเป็นพลทหาร
แป้งสิริการศิลปินสาวสวยสุดเซ็กซี่กับอัลบั้มใหม่ล่าสุดชุดที่ 3 แฟนส่วนตัวหลากหลายสไตล์ 9 MV เต็มอิ่มเพลงสนุกพูดจาภาษาแมว
ปูจาภาษาคนมีสนเธออีกต่อไปปูจาภาษา
สร้างสรรค์โดยสาหร่ายมิวสิกติดต่องานโชว์โทร 087 002 0335 084 903 1664
ครัวคุณสา รายครัวคุณสารายจังหวัดชุม
ครัวคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรต้อนรับฉับไวทันใจลูกค้าทั้งข้าวปลาน้ำชากาแฟห้องแอร์ทันสมัยห้องละหมาดถูกใจจอดรถได้สะดวกสบายของดีภาคใต้ซื้อหาได้ที่ครัวคุณสาหร่ายโทร 077 547 223-6
ครัวคุณสา รายชุมพร
ทุกเรื่องราวข่าวปักใต้รู้เร็วทันใจอ่านได้ทุกเวลาสาหร่ายนิวสาหร่ายนิวสาหร่ายนิว
ครับหนุ่มออฟฟิศอย่างผมก็สนใจในสาหร่ายนิวครับ
ผมอ่านสาหร่ายนิวครับ
พวกเราอ่านสาหร่ายนิวครับ
ดิฉันก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์สาหร่ายนิวค่ะ
ข่าวการเมืองเรื่องบันเทิงข่าวกีฬาการท่องเที่ยวข่าวการเกษตรทุกเรื่องราวข่าวท้องถิ่นอ่านสาหร่ายนิวสาหร่ายนิวสาหร่ายนิว
ทุก10 วันพบกันสาหร่ายนิว
ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร
ที่สวนแห่งนี้เนี่ยมีการดูแลต้นไม้แบบไหนบ้างคะ
อ๋อที่นี่เรามีทั้งหมด15ชนิดนะฮะ
นิด
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ที่จังหวัดระยองนะฮะช่วงที่จะออกจริงๆเริ่มจริงคือพฤษภา
ค่ะ ค่ะ
ปลายเมษานะฮะปลายเมษาพฤษภามิถุนากรกฎามา3เดือนเนี่ย พอสิงหาก็เริ่มวายแล้ว
อืม
นะก็จะมีช่วงพีคคือประมาณ3เดือนคือเป็นฤดูของเขาเลยเรื่องผลไม้ระยองจะพร้อมกันก็จะมีหลักๆคือทุเรียนนะครับมีเงาะมีมังคุด
โอ้ อืม ค่ะ
มีลองกองนะครับมีสละนะฮะที่ออกพร้อมกันนะฮะแต่ตัวเนี้ยคือจะเป็นไฮไลท์ของคนที่จะมาเที่ยวเขาจะรู้เลยนะฮะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของผลไม้ของระยองฮะ
ค่ะ อ๋อก็คือจะเป็นไฮไลท์ของแต่ละช่วงว่ามาถึงเนี่ยจะเจอต้นอะไรอย่างวัดรอบนี้ที่เรามาคือจะเจอทุเรียนมังคุดเงาะ
ใช่ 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 ทุเรียนมังคุดเงาะ
ค่ะอย่างเนี่ยลูกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยค่ะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะโต
อะไร ฮะ อ๋อใช้เวลาหลายเดือนนะประมาณ100ประมาณ90ถึง100วัน110วันนะฮะแล้วแต่พันนะฮะคราวนี้ปีนี้
อืม
อากาศแปรปรวนมากนะครับทุเรียนจะสังเกตมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ออกหลายรุ่นหลายรุ่น
ค่ะ อืม
ก็เป็นผลดีกับการท่องเที่ยวเพราะว่ามันจะยืดระยะได้ไปถึงกรกฎานู่นเลยนะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมถ้าอยากมาชิมทุเรียนที่นี่เนี่ย พี่กำนันบอกแล้วว่ามียาวถึงกรกฎากันเลยทีเดียว
กรกฎาจริงๆสวนที่นี่จะปิดประมาณที่แผนไว้นะประมาณ14สิงหานะ14สิงหาก็จะปิดสวนลงนะครับก็พอปิดสวนลงเราก็ต้องเตรียมการไปอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นสวนสตรอเบอรี่เปิดช่วงปีใหม่
อืม ค่ะ อืม โอ้สวนสตรอเบอรี่ช่วงปีใหม่
ใช่ ใช่ช่วงปีใหม่ฮะ
ตายแล้วน่ารักมากเลยอย่างนี้ปีใหม่อาจจะต้องขอมาอีกสักทีนึงนะคะ
ต้องมาต้องมา
มาชิมสตรอเบอรี่กันซะหน่อยค่ะ
ครับต้องมาเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นแห่งแรกในจังหวัดระยองนะที่ปลูกสตรอเบอรี่เป็นเชิงธุรกิจนะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเชิงธุรกิจแล้วเราปลูกมาแล้วเมื่อปีกายนี่นะฮะ
อื ม ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร
อยากทราบนิดนึงถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวเนี่ยค่ะเปิดปิดเวลากี่โมงบัตรเข้าเท่าไหร่
ครับ ถนนเอาที่ตั้งแล้วกันฮะที่ตั้งของสวนละไมเนี่ยนะอยู่เส้นถนนบ้านบึงแกงถนนทางหลวงหมายเลข344นะถ้าลงจากมอเตอร์เวย์เข้าบ้านบึงมุ่งหน้าอำเภอแกลงเราจะอยู่ระหว่างบ้านบึงกับแกลงอยู่กลางนะฮะหลักกิโลเมตรที่67พอมาเห็นป้ายชัดเจนนะครับที่นี่เปิด8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับไม่มีวันหยุดจนถึงประมาณ14ถึง15สิงหาแล้วก็จะปิดตัวลงนะครับแล้วก็เราที่นี่มาเราไม่จำกัดเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่จำกัดการทานบุฟเฟ่ทุเรียน
อืม
เสียผู้ใหญ่400เด็ก200นะฮะ
โอ้
มาที่นี่ทุกอย่างเข้ามาในสวนแล้วซื้อบัตรแล้วเข้ามาในรถรางมีรถรางพาชมเที่ยวชมเที่ยวทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วไม่ฟรีทุกอย่างนะครับท่านเห็นอะไรท่านเห็นเงาะบนต้นท่านหยิบกินได้เลยนะฮะ
โอ้โห
อันนี้เราไม่ได้หวงนะฮะทุเรียนเรามีคนปอกให้ของกินมีตั้งแต่ทุเรียนเงาะมังคุดลองกองสละส้มตำข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงไก่ทอดนะครับไอศครีมขนมไทย10
ค่ะ ค่ะ
กว่าชนิดท่านอิ่มแน่นอนทุกอย่าง
คือมีทุกอย่างทานได้เลยเป็นบุฟเฟ่ต์เพียงแค่400
เป็นบุฟเฟ่
บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
400 บาท คุ้มมาก
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเราคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวเราไปฟังหนึ่งผลงานเพลงเพราะของแป๊กสิริการกันต่อดีกว่าค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่ารักหลอกๆค่ะ
ครับผม ครับผม
แค่ยอมให้รักแค่ลองให้ลง เธอสนุกใช่ไหม ที่ทำให้ใครปวดร้าวคำพูดที่พูดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว ถ้อยคำที่บอกว่ารักกันมันมีความจริงแค่เสียวใจเธอมันลดเลี้ยวไม่ซื่อตรง แค่ยอมให้รักแค่หลอกให้ลง เอาใจขังไว้ในกรงแล้วไม่สนใจ มันคงไม่ต่างจากนกที่เลี้ยงไว้แค่ผ่อนคลายเมื่อถูกทิ้งของตายเพราะตรอมใจ รักหลอกๆรักที่เธอบอกมันไม่จริงอย่างคำที่เธอพูดหรอกแค่ยอม ให้รักให้ลองงมงาย คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลายมันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง ถ้าหากเธอจะทิ้ง ฉันขอสักอย่างได้ไหม ปล่อยฉันให้บินจากไปถ้าเธอไม่อยากรัก อย่าทำให้ลงดีใจ ด้วยคำเพียงแค่ลมปากใจมันเจ็บมามากเพราะคำไม่จริงใจ แค่ยอมให้รักแค่หลอกให้ลง เอาใจขังไว้ในกรงแล้วไม่สนใจ มันคงไม่ต่างจากนกที่เลี้ยงไว้แค่ผ่อนคลายเมื่อถูกทิ้งของตายเพราะตรอมใจ รักหลอกๆรักที่เธอบอกมันไม่จริงอย่างคำที่เธอพูดหรอกแค่ยอม ให้รักให้ลองงมงาย คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลายมันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง รักหลอกหลอกรักที่เธอบอกมันไม่จริงอย่างคำที่เธอพูดรอแค่ยอม ให้รักให้ลองงมงาย คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลายมันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลาย มันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง รักหลอกหลอกรักที่เธอบอกมันไม่จริงอย่างคำที่เธอพูดรอแค่ยอม ให้รักให้ลองงมงาย คำพูดโกหกที่เธอตลกแต่ฉันต้องใจสลายมันเจ็บ รอไหมที่มันไม่จริง
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร พี่จับไม่แดงมาเป็นพลทหาร
แป้งสิริการศิลปินสาวสวยสุดเซ็กซี่ กับอัลบั้มใหม่ล่าสุดชุดที่ 3 แฟนส่วนตัวหลากหลายสไตล์ 9 MV เต็มอิ่ม เพลงสนุกพูดจาภาษาแมว
ปูจาภาษาคนมีสนเธออีกต่อไปปูจาภาษาแมว
สร้างสรรค์โดยสาหร่ายมิวสิกติดต่องานโชว์โทร 087 002 0335 084 903 1664
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุม
ครัวคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรต้อนรับฉับไวทันใจลูกค้า ทั้งข้าวปลาน้ำชากาแฟ ห้องแอร์ทันสมัย ห้องละหมาดถูกใจ จอดรถได้สะดวกสบาย ของดีภาคใต้ ซื้อหาได้ที่ครัวคุณสาหร่าย โทร 077 547 223-6
ครัวคุณสารายชุมพร
ทุกเรื่องราวข่าวปักใต้ รู้เร็วทันใจอ่านได้ทุกเวลา สาหร่ายนิวสาหร่ายนิว สาหร่ายนิว
ครับหนุ่มออฟฟิศอย่างผมก็สนใจในสาหร่ายนิวครับ
ผมอ่านสาหร่ายนิวครับ พวกเราอ่านสาหร่ายนิวครับ
ดิฉันก็ชอบอ่านหนังสือพิมพ์สาหร่ายนิวค่ะ
ข่าวการเมืองเรื่องบันเทิงข่าวกีฬาการท่องเที่ยวข่าวการเกษตร ทุกเรื่องราวข่าวท้องถิ่น อ่านสาหร่ายนิว สาหร่ายนิว สาหร่ายนิว
ทุก10 วันพบกันสาหร่ายนิว
ครัวคุณสาหร่ายครัวคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสาหร่ายครัวคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
หนังสือพิมพ์สาหร่ายนิว สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา
ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ของสวนละไมแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเรายังเที่ยวกันไม่ครบนะคะ สัปดาห์หน้าน้องมูลจะพาไปเพลินกันต่อในสวนผลไม้ละไมแต่บอกว่าบุฟเฟ่สุดอิ่มนะคะ เห็นตะกี้แล้วก็แอบน้ำลายหกค่ะ น่าเสียดายจังเลยค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วล่ะค่ะแต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีเฮียเพิ่มศักดิ์และเจนิพาคงชูชัยแห่งห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรขอขอบคุณสาหร่ายมิวสิกที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงคุณภาพให้เราได้ชมได้ฟังกันนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำแห่งนี้ค่ะ สวนละไมและต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์นะคะ พี่กำนันไพโรจน์นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามกันในรายการคุณสาหร่ายพาเพลินนะคะ วันนี้ทิ้งท้ายรายการไปพร้อมกับเพลงเพราะๆของแป้งสีการเพลงที่มีชื่อว่าบินหลาคืนถิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้านกบินลา ลบมาปากใต้บ้านเรา ด้วยใจเงาเงา ไรเงาคนเคยเคียงไกล บินลาทักษิณ คืนถิ่นด้วยความช้ำใจ นับจากนี้ไป จะไม่หวนคืนเมืองหลวง ยอดยางปลิวไหว รถไฟเข้าเขตชุมพร วันนี้ลูกย้อนคืนมาน้ำตารินร่วง นุ่มตายตัวดำ เคยทำให้เขาช้ำสวง ขอกลับมาทวงสัญญารักเราได้ มา ปีกหักรักพัง ผิดหวังจึงคิดถึงบ้าน บินลาสมสารกลับมาเพื่อเริ่มต้น ใหม่ ขอเพียงให้เขา คนนั้นช่วยเป็นแรงใจ และโปรดอภัย ให้กับเรื่องที่แล้วมา รถด่วนทักษิณ เข้าถิ่นบ้านเกิดเมืองนอน อกใจสะท้อน เมื่อเห็นคนมาคอยท่า น้ำตารินไหล เหลือเพียงหัวใจกลับมา ส่วนอย่างพารา บินลากลับมาทำรัง ปีกหักรักพัง ผิดหวังจึงคิดถึงบ้าน บินลาสมสารกลับมาเพื่อเริ่มต้น ใหม่ ขอเพียงให้เขา คนนั้นช่วยเป็นแรงใจ และโปรดอภัย ให้กับเรื่องที่แล้วมา รถด่วนทักษิณ เข้าถิ่นบ้านเกิดเมืองนอน อกใจสะท้อน เมื่อเห็นคนมาคอยท่า น้ำตารินไหล เหลือเพียงหัวใจกลับมา ส่วนอย่างพารา บินลากลับมาทำรัง ครัวคุณสารายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสา รายครัวคุณสา รายจังหวัดชุมพร